สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับผมวันนี้เราเดินทางกันมาถึงโคราชมาครึ่งทางแล้วครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านวรากรโคราชหนึ่งเดียวในโคราชนะครับอร่อยครับผมร้านนี้ทานประจำอ่ะสวัสดีหน่อย <laughs> โอ้นี่นะอ่าไก่ย่างครับร้อนๆครับผมควันขโมงโฉงเฉงนะครับดูคอหมูย่างน่ากินน่ากินครับผม
ได้ไหม
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างครับ
หน่วยมาลูก
อ่าเมนูเด็ดก็คือคั่วไก่บ้านนะครับแล้วก็อันนี้ตำ
ชอบกินหนังเหรอ เราชอบกินหนังเหรอ
นี่เนาะ สุดยอดอ่ะชิมชิมให้หน่อย บางจี
ให้เหรอเพื่อน
อ่าเดี๋ยวบางจีชิมส้มตำนะครับ กับร้านวรากร
อืมเหนียว
ใช้มือรส <laughs> ถนัดใช้มือ
ป้าชอบใช้มือเลยใช้มือ
นี่ครับ บอกเลยว่าร้านนี้ถ้าใครแวะผ่านมาโคราชมาเนี่ยนะครับวรากรนะครับผม อยู่ใกล้ ถนนรถไฟครับผม
อืม
เดี๋ยวลองชิมดูครับ ไก่บ้าน บ้านครับ
เหลืออะไร
หมดละแค่นี้แหละ ไก่บ้านนี่บอกเลยว่าจวดจ้านมาก แซ่บครับผม เข้มข้น
จะจ้านอืม อืมแบบ ไม่ได้สั่งต้มไก่
อ่าเดี๋ยวดูบองจิ๊นะครับ นี่สไตล์บองจิ๊ นะเอาเนื้อไก่บ้างเดี๋ยว อ่าแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มให้ดูหน่อยครับน้ำจิ้มเขาก็เด็ดนะครับน้ำจิ้มมะขามเนาะ แซ่บ
แล้วเอาน้ำปลาใส่แล้วจะมา
เนื้อตำแตงนะครับนี่ แล้วบองจิ๊ลอง
เอาข้าวเหนียวให้อยู่
ลองตำแตงหน่อย บองจิ๊ลองตำแตงหน่อย
แล้วเอาข้าวเหนียวมาเลยลูก เอานี่เอาแต่ใส่น้ำปลาเจ๊
โอ้วันนี้บรรยากาศฝนตกครับผม บรรยากาศนั้นฝนตก
ปลาร้าอร่อย เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่นี่นี่มันเพิ่ม
เดี๋ยวน้ำปลา โอเคครับคลิปนี้สั้นๆเนาะ กับร้านวรากรครับผมลูกค้าเยอะเลยครับลูกค้าเข้าเรื่อยๆครับผม ก็ถ่ายดูเป็นอ่าพอเป็นบรรยากาศนะครับผม
ไม่ใช่ไข่ลาบ่ได้ให้คิดเลย
แน่นอน จากคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สั้นๆเนาะ